ไป น้องปลาจับกล้องดีๆเด้อเดี๋ยวตก จับกล้องดีๆ ตกนะเว้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ตายแล้วตาย โอ้ยมันมันจะตกใจเลย โอ้ยโอ้ยชี้จะแตกโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ยจะตาย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเขาเบรกให้วะโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยตายตายตายเออ
ชน
เบรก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 โอ้ โอ้ โอ้โอ้ยตายเลยแบบนี้ กี่นาทีแล้วโอ้หนึ่งนาทีอะไวมากเลยอะ โอ้ โอ้
ทำไมช้าจัง
เกือบช็อกอ่ะ โอ้ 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 โอ้ย ถ้าใคร หัวใจมาอย่าเล่นนะนี่โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย เป็นยังไงตั้งตา
ก็ปล่อยมือสิ
โอ้ เอามา ไอ้กดให้เปาะดิกดกดข้างหลัง
อ่ะ กดอะไร
เนี่ยกดนี่กดไว้กดไว้ ไม่กดไว้ดิ
ไม่มันต้องปล่อยมันถึงจะเบรก
ไม่ปล่อยมันก็เบรกดิเนี่ยปล่อยมันเบรกแล้ว กดไว้กดไว้ กดไว้กำลังแดง
คนอื่นเขาปล่อยกัน
ปล่อยเลย
เห็นไหม
ปล่อยมือเลย โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด <laughs> เออ เกือบชกครับเกือบชก เออ
แค่นี้เหรอ
โอ้ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดมากเลย นี่คือสุดแล้ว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  โอ้ นะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ เหมือนจะตก <laughs> โอ้ โอ้ยต่างๆต่างๆเป็นแบบไหนบ้างฮะสนุกไหม
ฮะ สนุก
โอ้ โอ้
แค่นี้ทำไม
เราไม่ได้เบรกเลยเมื่อกี้มาเลยนะ โอ้โห เอาแค่นี้แหละ โอ้เอาอีกสักนิดหนึ่งก่อน นี่เขาดึงกลับแล้วนะเนี่ยเขาดึงกลับแล้ว โอ้เร็วมากเลยนะโอ้เหมือนจะหลุดนะเมื่อกี้ตกใจมากถ้าหลุดนี่ไม่เหลือครับ ไม่เหลือเลยถ้าหลุดนี่ โอ้โห อ่ะสำหรับพี่นี้ก็สวัสดีครับ เยี่ยวเกือบแตก